บทสวดสำหรับคนเกิดวันพฤหัส,สบดีกำลังวัน19นมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระสัมสัมวิสะเท้ะพระสัมสัมวิสะเท้ะ พระสัมสัมวิสะเทพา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  พระสัมสัมวิสะเทพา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  พระสัมสัมวิสะเทพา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 